สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะนำเสนอนะครับ ราคาพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ จะเป็นราคาประมาณการนะครับ ตั้งแต่พระสวยนะครับ จนถึงไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับ ที่ทางเรานะครับได้รวบรวมนะครับ และทำสถิติออกมานะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงไปรับชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ พระผงจำปี 45 หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับ เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 2,000 บาทครับ รายการต่อไปครับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอครับ ปี 2563 เนื้อทองแดงผิวลุ้ง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 5,000 บาทครับ รายการต่อไปยังคงอยู่กับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อช้างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 1,500 บาทครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อช้างครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 2,000 จนถึง 3,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณปราบไตรภพหลังพญาครุฑหลวงพ่อสุชาติวัดศิลาดอกไม้ครับ เนื้อทองแดงลงยาแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 700 จนถึง 1,500 บาทครับ รายการต่อไปครับ หลวงปู่โต๊ะปิดตากนกข้างตะกรุดคู่ปี 2522 เนื้อผงใบลาน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 40,000 จนถึง 50,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่ดีวัดพระรูป เนื้อเมฆพัดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 2,500 บาทจนถึง 3,500 บาทครับ รายการต่อไปครับปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รุ่นมิตซูบิชินะครับปี 2514 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 5,000 จนถึง 6,000 บาทครับ รายการต่อไปครับปิดตาหลวงปู่เฮียง2หน้าพิมพ์ใหญ่ปี 2509 เนื้อผงคุกลัก มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 6,500 บาทจนถึง 8,000 บาทครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับปิดตาหลวงปู่หมุนรุ่นไตรมาสรวยทันใจปี 2543 เนื้อว่าน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 10,000 จนถึง 15,000 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหานะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีพระนะครับที่ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ครั้งหน้าใครอยากได้พระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe YouTube ของเราด้วยนะครับ กับ YouTube พระเครื่อง3มิตินะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับ ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ